สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการนำพวก Microcontroller นะครับ ไม่ว่าจะเป็น KidBright นะฮะ Arduino หรือว่าจะเป็น Micro:bit นะครับ เชื่อมต่อกับเครื่อง T แปดร้อย นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับก็คือให้เราทำการต่อ Microcontroller นะฮะเข้าไปที่ตัว T แปดร้อย ได้เลยนะครับ ก็อาจจะต่อด้านหน้านะฮะหรือด้านข้างก็ได้นะฮะตอนนี้ผมต่อเข้าด้านหน้านะจะสังเกตว่าตอนนี้ที่บอร์ดเนี่ยก็คือมีไฟขึ้นมาแล้วนะครับ ถัดมานะครับก็คือให้เรามาที่ตัว connection นะฮะ หลังจากที่มาที่ connection แล้วนะครับ ก็คือให้เรา กด edit ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เรามาที่ option นะครับ แล้วก็ให้สังเกตนะครับ ก็คือทำตามผมเลยนะครับ ส่วนบนสุดนะฮะ local disk mapping ก็ ติ๊กออกไปนะครับ แล้วก็ enable ยู เอส บี device redirect นะฮะ อันนี้ก็ติ๊กไว้นะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะ ก็ให้เรากดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เราลองกด connect ดูนะครับ เมื่อ connect เข้ามาแล้วนะครับ ตัวที่ผมทำคลิปนะฮะ มันจะเป็นบอร์ดของ Arduino นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดโปรแกรม Arduino นะฮะ ดูว่าตอนนี้มัน มันเจอบอร์ดที่เราเสียบไปหรือเปล่านะครับ ก็มาที่ Tool นะฮะ แล้วก็กด port เห็นไหมครับว่าตอนนี้มัน detect บอร์ดตัวนี้แล้วนะก็เป็น คอม ห้า นะครับ ก็แสดงว่า บอร์ดเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ